มอนสเตอร์แก้วผลึกเจิดจ้า artwork ของมันก็แสบตาอยู่เหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับขอนำเสนอซีรีส์ที่มีชื่อว่า Tistina ครับผม Tistina นะครับเป็นซีรีส์ที่ผมใช้คำว่าค่อนข้างจะล่าสุดเลยนะเพราะว่ามันมาในแพ็กการ์ดที่ชื่อว่า World Premiere Pack 2024 ครับผมมันมีการวางขายออกมาเมื่อวันที่ 28 กันยาปี 2024 นะครับซึ่งก็คือปีนี้นะถ้านับไปแล้วเนี่ยประมาณสัก 3 เดือนที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับซึ่งเป็นซีรีส์ที่ผมค่อนข้างชอบในแง่ของ artwork มันนะซีรีส์ของพวกมันนะครับผมลักษณะมอนสเตอร์นะจะเป็นแบบว่ามอนสเตอร์แบบแก้วผลึกคริสตัลอะไรแบบนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยพวกมันเป็นเผ่าน้ำกันทั้งหมดนะแต่ว่า monster effect ครับจะมีการกระจายของธาตุที่ค่อนข้างเยอะนะครับมีดินน้ำลมไฟความมืดอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีมอนสเตอร์แบบระดับสูงที่เป็นตัวเลเวล10 rank 10อย่างเงี้ยที่เป็นธาตุแสงอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งในส่วนของการ์ดซีรีส์นี้จะมีทั้งหมด14ใบครับผมโดยที่ว่ามีการ์ดเวทมนต์กับดักมอนสเตอร์ครบเลยนะครับสำหรับซีรีส์นี้เนื่องจากว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างใหม่ไม่แน่ใจว่ามีใครเอาไปเล่นกันบ้างยังไงหรือเปล่าเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยรู้จักยังไม่เคยเล่นเลยนะครับก็แนะนำมาทำความรู้จักกับการ์ดเหล่านี้ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการ์ดแต่ละใบจะมีเอฟเฟกต์อะไรยังไงแล้วก็มีความสวยงามใน artwork ของมันอะไรยังไงบ้างอ๋อแล้วก็ต้องแนะนำก่อนนะครับว่า Tistina นี่เป็นใครกันหนอนะครับเท่าที่ผมดูนะชื่อการ์ดในคลิปนี้มันจะมีคำว่า Tistina กันหมดเลยครับผมแต่ว่ามันจะมีมอนสเตอร์อยู่ตัวหนึ่งเป็นตัวเลเวล10มันมีชื่อว่าเทพแก้วผลึก Tistina ครับซึ่งอันเนี้ยชื่อค่อนข้างจะตรงไปตรงมาที่สุดเนาะเพราะว่าตัวอื่นๆเนี่ยก็จะเป็น adjective ของคำว่า Tistina ที่อาจจะเป็นครึ่งเทพบ้างเทพที่แบบมีมนทินบ้างอย่างเงี้ยนะครับadjective มันก็จะสื่อแบบว่าขยายความเป็นตัวของ Tistina ไปอีกแบบหนึ่งครับผมซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวมี Tistina อะไรบ้างเราก็ไปฟังคลิปนี้กันเลยนะครับมาเริ่มที่ Tistina ตัวแรกกันเลยนะครับผมบุตรที่ถูกทิ้งของ Tistina ครับบุตรที่ถูกทิ้งของ Tistina เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่าน้ำเลเวล1พลังโจมตี200ป้องกัน0เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่2อย่างด้วยกันนะครับผมแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่1ของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าเราสามารถส่งการ์ดใบนี้จากบนมือหรือจากบน field ไปสุสานได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเอาการ์ดที่มีชื่อว่าอาณาเขตเทพบา Tistina จากใน deck 1ใบเอามาวางหงายหน้าไว้ที่ field zone ของเราได้เลยครับและเอฟเฟกต์ที่2ของการ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับแล้วทีนี้เนี่ยการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Tistina ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราถูกเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งทำลายไปเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราสามารถ release การ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานออกนอกเกมไปได้นะครับหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Tistina 1ตัวที่เป็นธาตุแสงจากใน deck จากบนมือหรือจากสุสานของเราอัญเชิญ1ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับซึ่งมอนสเตอร์ติดชื่อ Tistina ที่เป็นธาตุแสงนะครับเป็นตัวเลเวล10กันเลยนะ สปอยตั้งแต่ตรงนี้เลย ถือว่าเป็นเอฟเฟกที่ดีนะครับผมแม้จะเป็นมอนสเตอร์เลเวล1ตัวแบบว่า basic basic หน่อยสำหรับตัวนี้ และมอนสเตอร์ตัวต่อมาเลยนะครับผมบุตรที่หวนคืนของ Tistina ครับบุตรที่หวนคืนของ Tistina เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุไฟเผ่าน้ำเลเวล2พลังโจมตี 500 ป้องกัน 500 ซึ่งเมื่อกี้เป็นบุตรที่ถูกทิ้งคราวนี้เป็นบุตรที่หวนกลับมานะครับน่าจะเป็นคนละตัวกันนะไอตัวหนึ่งเป็นน้ำไอตัวหนึ่งเป็นไฟเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ 2 อย่างแต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่ 1 เลยนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่บนมือของเรานะครับผมเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Tistina 1 ตัวยกเว้นการ์ดใบนี้นะครับเลือก 1 ตัวจากบน field ของเรานั้นเสร็จแล้วอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษครับผมโดยที่ว่ามอนสเตอร์ตัวนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกนี้เนี่ยเลเวลของมันจะไปเท่ากับเลเวลของมอนสเตอร์ติดชื่อ Tistina ที่อยู่บน field นะครับซึ่งตัวนี้ก็สปอยอีกแล้วครับผมมอนสเตอร์ Tistina เมื่อกี้ที่บอกไปว่ามีตัวเลเวล10 ใช่ไหมครับอ่ะเราอาจจะใช้เอฟเฟกของไอ้ตัวเนี้ยก๊อปเลเวลให้เป็นเลเวล10 แล้วก็สามารถ overlay เพื่อทำการอัญเชิญ Exceed ลงมาได้นั่นเองนะและตามด้วยเอฟเฟกต่อมานะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะและทีนี้เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ Exceed เผ่าน้ำที่อยู่บน field ของเราได้ 1 ตัว เอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นเลยครับและการ์ดใบต่อมาองครักษ์แห่ง Tistina ครับผมองครักษ์แห่ง Tistina เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุลมเผ่าน้ำเลเวล3พลังโจมตี 1,200 ป้องกัน 1,400 เอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็มี 2 อย่างนะครับแต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลยนะครับถ้าหากว่าการ์ดใบนี้อยู่บนมือหรืออยู่ในสุสานของเราแล้ว แล้วทีนี้บน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Tistina ธาตุแสงอยู่นะครับเราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้ และเอฟเฟกที่2นะครับผมเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Tistina 1ตัว หรือเลือกการ์ดที่คว่ำหน้าอยู่บน field 1ใบก็ได้นะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปครับผมหลังจากที่เราใช้งานเอฟเฟกนี้เสร็จแล้วนะครับผมเลือกการ์ดติดชื่อ Tistina 1ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับและการ์ดใบต่อมาสุนัขนักล่าแห่ง Tistina ครับสุนัขนักล่าแห่ง Tistina เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุดินเผาน้ำเลเวล4พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 700 นะครับซึ่งเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เลยมีอยู่ 2 อย่างครับเอฟเฟกที่ 1 สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่บนมือหรืออยู่ในสุสานและถ้ามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Tistina ธาตุแสงอยู่บน field ของเราเราก็จะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือหรือจากสุสานลงไปบน field แบบพิเศษได้ และตามด้วยเอฟเฟกที่ 2 คือตราบใดที่บน field ของอีกฝ่ายมีมอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าตั้งป้องกันอยู่ปุ๊บมอนสเตอร์ติดชื่อ Tistina บน field ของเราจะสามารถโจมตีใส่ผู้เล่นได้โดยตรง และมอนสเตอร์ตัวต่อมานะครับผมเทพผู้มีมนทิน Tistina ครับเทพผู้มีมนทิน Tistina เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุมืดเผาน้ำเลเวล5พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน0เอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ 2 อย่าง แต่ว่าการ์ดใบนี้มีเงื่อนไขการอัญเชิญพิเศษนิดนึงครับผมคือถ้าเกิดว่าบน field ของอีกฝ่ายมีมอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าอยู่นะครับผมเราสามารถ release มอนสเตอร์ตัวนั้น 1 ตัว แล้วก็ อัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field ในสภาพหงายหน้า ซึ่งอันนี้ก็ให้นับว่าเป็นการอัญเชิญแบบปกติแบบ advance ไปนะซึ่งที่เขาย้ำเงื่อนไขนี้เป็นเพราะว่าเอฟเฟกที่ 1 ของมันนี่แหละครับว่าถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติลงไปได้เสร็จปุ๊บเลเวลของมันก็จะกลายเป็น 10 นะครับและเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้ก็คือว่าถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งไปสุสานโดยไม่ใช่จากบน field นะเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Tistina 1ตัวบน field ของเราได้ ใน turn นั้นเราจะสามารถใช้เฉพาะมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนั้นโจมตีได้ และมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนั้นมันจะโจมตีได้ 2 ครั้งใน1 Battle Phase นั้นไปเลยครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมาการ์ดที่ดูแล้วจะเป็นแกนกลางของการ์ดทั้งหมดทั้งมวลเทพแก้วผลึก Tistina ครับเทพแก้วผลึก Tistina เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าน้ำเลเวล10 พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 3,000 นะครับโดดจากเลเวล5มาเลเวล10 กันเลยทีเดียวเชียวนะนี่โดยที่ว่าเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่ 2 อย่างนะครับผมแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 ใช้งานได้ตอน main phase ของเราครับผมทำให้มอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายทุกตัวเปลี่ยนเป็นสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกัน และหลังจากนั้นการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายทุกใบก็จะต้องถูกส่งลงไปสุสานครับนี่เป็นการแบบว่าให้มอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งหมอบกันไปหมดเลยอย่างนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยไอ้การ์ดใบอื่นอย่างเช่นการ์ดเวทมนต์กับดักอย่างนี้เนาะที่หงายหน้าอยู่บน field ก็ถูกส่งลงไปสุสานด้วยครับผมเป็นเอฟเฟกต์ที่ผมใช้คำว่ามีความโหดแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ประมาณหนึ่งเลยนะและเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำลายลงไปเมื่อไหร่มอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายทุกตัวต้องเปลี่ยนเป็นสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกัน หลังจากนั้นแล้วให้ส่งการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายทุกใบลงไปสุสานเช่นกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบครอบคลุมทำให้มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งหมอบได้ทั้งตอนอยู่และก็ตอนตุยเลยนั่นเองครับผมและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Tistina ครึ่งเทพครับ Tistina ครึ่งเทพเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าน้ำเลเวล10 พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน0เข้าใจได้ด้วยความเป็นครึ่งเทพของมันนะว่ามันไม่ได้เป็นเทพเต็มตัวนะครับพลังป้องกันของมันก็เลยหายไปหมดแบบนี้เลยนะครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่ 2 อย่างแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยนะครับก็คือถ้าหากว่าบน field ของเรามีการ์ดติดชื่อ Tistina อยู่ปุ๊บเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้เลยครับผมและหลังจากที่เราอัญเชิญแบบพิเศษเสร็จแล้วเรายังจะสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Tistina 1ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ด้วย และเอฟเฟกต์ต่อมานะครับผมใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งนะถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีเทพแก้วผลึก Tistina อยู่บน field ปุ๊บเนี่ยเราใช้งานเอฟเฟกต์นี้โดยที่ทำให้มอนสเตอร์ทุกตัวที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนเป็นสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกัน หลังจากนั้นปุ๊บให้เอาการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายทุกใบส่งลงไปสุสานเช่นกันนะครับซึ่งถ้าทุกคนจำได้ไอเทพแก้วผลึกตัวเมื่อกี้นะครับผมเอฟเฟกต์สั่งมอนสเตอร์อีกฝ่ายคว่ำหน้า แล้วก็ส่งการ์ดที่หงายหน้าที่เหลือลงสุสานไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันเป็นเอฟเฟกต์ที่สามารถใช้ใน main phase ของเราได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีคุณครึ่งเทพนี้อยู่บน field ของเราแทบจะเรียกได้ว่าเราใช้เอฟเฟกต์นี้ซ้ำใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยครับผมและสำหรับมอนสเตอร์ชั้นสูงของ Tistina ก็ยังไม่หมดแค่นี้นะยังมีอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ครับผมแสงแห่งการกลืนกิน Tistina ครับแสงแห่งการกลืนกิน Tistina เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุแสงเผ่าน้ำ rank 10 พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 3,000 นะครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 12 ตัวในการอัญเชิญ Exceed มันลงมานะเอฟเฟกต์ที่ 1 ของการ์ดใบนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เอาการ์ดที่คว่ำหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายทุกใบส่งลงไปสุสานเลยครับผม อันนี้ต่อยอดมาจากของการ์ดตัวเลเวล10 เมื่อกี้ได้นะครับที่ว่ามันสั่งให้การ์ดของอีกฝ่ายหนึ่งมอนสเตอร์คว่ำหน้าไปหมดเลยอย่างนี้เนาะเท่ากับว่าตอนนั้นมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งก็คว่ำหน้าหมดแล้วแล้วทีนี้เราอัญเชิญ Exceed ลงมาเสร็จปั๊บก็ใช้เอฟเฟกต์นี้ต่อได้เลยเรียกว่ามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งก็แทบจะเกลี้ยงไปเลยอย่างนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วถ้ายังมีการ์ดเวทมนต์กับดักที่คว่ำหน้าอยู่อย่างนี้ก็โดนร่างแหไปด้วยนั่นเองเนาะและทีนี้นะครับเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้ก็คือว่าถ้าการ์ดใบนี้มีเทพแก้วผลึก Tistina เป็นวัตถุดิบ Exceed อยู่นะครับผม turn ละครั้งเราสามารถที่จะถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากการ์ดใบนี้ได้และหลังจากนั้นปุ๊บพลังโจมตีของการ์ดใบนี้ก็จะเพิ่มขึ้น 2,000 point ไปจนกว่าจะจบ turn ของอีกฝ่ายหนึ่งนะแล้วตามด้วยเอฟเฟกต์ที่ 3 ของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีวัตถุดิบ Exceed อยู่แล้วมันถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำลายลงสุสานไปเมื่อไหร่เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Tistina 1ตัวจากสุสานของเราอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับและการ์ดใบต่อมาเข้าสู่การ์ดเวทมนต์กับดักกันบ้างการ์ดใบแรกเลยคืออาณาเขตเทพบาดิสติน่าครับอาณาเขตเทพบา Tistina เป็นการ์ดเวทมนต์ field การ์ดเวทมนต์ field ใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์เริ่มด้วยเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยคือใช้งานได้ตอน main phase ของเรา turn ละครั้งนะครับเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Tistina 1ตัวจากใน deck ส่งลงสุสานไปซึ่งจริงๆเอฟเฟกต์จบเท่านี้ได้นะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าบน field ของอีกฝ่ายมีการ์ดหงายหน้าอยู่บน field 3ใบขึ้นไปเรายังจะสามารถเลือกเทพแก้วผลึก Tistina 1ตัวจากบนมือหรือจากใน deck ของเราอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้ด้วยนะครับโอ้โหเป็นเอฟเฟกต์การอัญเชิญมอนสเตอร์เลเวล10แบบง่ายดายขนาดนี้ได้เลยหรือนี่ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งมีการ์ดหงายหน้าอยู่บน field 3ใบมันก็ดูจะไม่ใช่เงื่อนไขที่ยากเกินไปอยู่แล้วนะครับเท่ากับว่าส่งเสริมดีจังสำหรับเรียกมอนสเตอร์ตัวหลักของคลิปนี้ออกมาได้เนาะและเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่บน field zone แล้วมันถูกเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งทำลายลงสุสานไปเมื่อไหร่เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Tistina 1ตัวจากใน deck หรือจากสุสานอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ได้นะครับตามด้วยการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือลมหายใจแห่ง Tistina ครับลมหายใจแห่ง Tistina เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยครับถ้า turn นั้นเรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติไปแล้วนะครับผมเรายังจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติเป็นตัวติดชื่อ Tistina 1ตัวลงไปใน main phase ของเราได้ด้วยครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่2นะครับผมคือเลือกมอนสเตอร์1ตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราเปลี่ยนมอนสเตอร์ตัวนั้นให้เป็นคว่ำหน้าตั้งป้องกันหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะสามารถเลือกการ์ดติดชื่อ Tistina 1ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือครับโดยการ์ดที่เราจะเอาเพิ่มขึ้นมาบนมือจะต้องไม่ใช่การ์ดชื่อนี้นะครับผมแล้วทีนี้เขามีเงื่อนไขให้นิดนึงว่าเราเลือกมอนสเตอร์บน field ของเราที่หงายหน้า1ตัวใช่ไหมครับถ้าตอนนั้นเนี่ยบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Tistina ที่เป็นธาตุแสงอยู่นะครับเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่าย1ตัวแทนที่จะเปลี่ยนมอนสเตอร์ของเราเราสามารถเปลี่ยนมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่าย1ตัวให้กลายเป็นสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกันได้ด้วยครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมาเลยนะครับผมการหยอกเย้าของ Tistina ครับการหยอกเย้าของ Tistina เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับการ์ดเวทมนต์ชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบ เอฟเฟกของมันเลยก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Tistina 1ตัวจากบน field หรือจากสุสานของเราอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ในสภาพตั้งป้องกันมอนสเตอร์ตัวที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษโดยเอฟเฟกนี้เมื่อจบ end phase แล้วปุ๊บมันจะต้องกลับขึ้นมือของเรามานะครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมามาที่กับดักกันบ้างกับดักใบแรกสัญญาณชีพแห่ง Tistina ครับสัญญาณชีพแห่ง Tistina เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องการ์ดกับดักใบนี้นะครับเมื่อเรามีการใช้งานเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้า 1 ตัวที่อยู่บน field และทีนี้การ์ดใบนี้ก็จะกลายเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกถูกอัญเชิญลงไปที่ monster zone ของเรานะครับผมวงเล็บว่าอันเนี้ยมันคือมอนสเตอร์กับดักเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็คือไปอยู่บน monster zone แต่ว่าให้นับว่ามันยังเป็นการ์ดกับดักอยู่โดยมอนสเตอร์กับดักตัวนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร์ธาตุแสงเผ่าน้ำเลเวล10 พลังโจมตีป้องกันศูนย์ซึ่งในฐานะมอนสเตอร์กับดักไอตัวนี้มันมีเอฟเฟกต์เนาะก็คือถ้าเกิดว่าใน turn ของอีกฝ่ายเนี่ยมอนสเตอร์ที่เราเลือกตอนแรกเพื่อเปิดใช้งานเอฟเฟกต์นี้มันต้องออกจาก field ไปเมื่อไหร่การ์ดใบนี้ก็จะถูกทำลายด้วยหรือถ้าไม่ใช่มอนสเตอร์ที่เลือกตอนแรกนะครับผมใน turn ของอีกฝ่ายอย่างเงี้ยการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ถ้ามันต้องออกจาก field ไปเหมือนกันอย่างนี้มอนสเตอร์ที่เราเลือกตอนแรกก็จะถูกทำลายไปด้วยเช่นกันนะครับเหมือนเอาการ์ดใบนี้เปิดขึ้นมาเพื่อผูกกับมอนสเตอร์ตัวนั้นไว้แล้วก็อัญเชิญตัวนี้ลงไปเป็นมอนสเตอร์กับดักก็เท่านั้นเนาะและตามด้วยการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือผลึกเปลี่ยนแปลงแห่ง Tistina ครับผลึกเปลี่ยนแปลงแห่ง Tistina เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดกับดักใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยนะครับผมเมื่อเราเปิดใช้งานแล้วเลือกใช้งาน1ใน2เอฟเฟกต์นี้เอฟเฟกต์ที่1นะครับผมถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Tistina อยู่ปุ๊บเราสามารถเลือกการ์ด1ใบที่อยู่ในสุสานของอีกฝ่ายรีมูฟไปในสภาพคว่ำหน้าได้เลยครับตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมานะครับผมคือถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ Tistina ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาจาก Extra Deck ยืนอยู่บน field ของเรานะครับผมถ้าเราเลือกใช้งานเอฟเฟกต์นี้ก็จะทำให้การ์ดที่อยู่ในสุสานของอีกฝ่ายทั้งหมดถูกรีมูฟออกจากเกมในสภาพคว่ำหน้าครับผมโอ้โหเรียกว่าเป็นการเป่าสุสานของอีกฝ่ายหนึ่งกันง่ายๆแบบนี้เลยนะขอเพียงแค่มีมอนสเตอร์ติดชื่อ Tistina จาก Extra Deck ซึ่งเท่าที่ดูแล้วก็น่าจะเป็นไอตัว XD ที่เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้นั่นแหละนะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะเราสามารถ remove มันออกจากเกมไปได้หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Tistina 1ตัวจากสุสานของเราเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือครับผมตามด้วยการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายการโอบกอดของ Tistina ครับการโอบกอดของ Tistina เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับผมการ์ดกับดักต่อเนื่องใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์ด้วยกันครับแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับนอกจากนั้นแล้วจะใช้งานได้ก็ต้องมีมอนสเตอร์ติดชื่อ Tistina ที่มีพลังป้องกัน 3,000 ขึ้นไปหงายหน้าอยู่บน field ของเราด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เอฟเฟกต์แรกเลยนะครับก็คือว่าถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ปุ๊บเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ตัวนั้นของอีกฝ่ายได้ 1 ตัวนะครับผมเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเปลี่ยนเป็นสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกันครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่2นะครับใช้งานได้ตอน main phase ของเราหรือ main phase ของอีกฝ่ายหนึ่งนะเลือกมอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าตั้งป้องกันอยู่บน field ของอีกฝ่าย1ตัวครับผม เอามอนสเตอร์ตัวนั้นมาควบคุมได้เลยครับความเป็นกับดักต่อเนื่องของการ์ดใบนี้นะครับผมก็เล่นกับเรื่องมอนสเตอร์คว่ำหน้าของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับสั่งคว่ำหน้าก็ได้เอาตัวคว่ำหน้ามาควบคุมก็ได้อย่างนี้โคตรดีเลยทีเดียวเชียวนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด Tistina ทั้ง14ใบที่ผมได้เล่าให้ฟังไปนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยไม่เคยรู้จักซีรีส์นี้มาก่อนเลยนะพอฟังเอฟเฟกต์ของมันนู่นนี่นั่นแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมสนใจเอฟเฟกต์อะไรยังไงไหมสนใจการ์ดใบไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือการ์ดใบนี้เพิ่งออกมา3เดือนอย่างเงี้ยใครเคยเล่นไปแล้วแล้วมีเอฟเฟกต์อะไรมีจุดเด่นอะไรยังไงที่น่าสนใจก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้เช่นกันเด้อโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ